ถ้าพี่โดเนี่ยอยากกินอะไรเป็นพิเศษ พี่โดบอกป๊อปได้เลยนะคะ มะม่วงอะไรอะคะ อร่อยจังเลย
มะม่วงแรด
พี่ออกมาแล้วนะ เจอกันที่ร้านนะ
ป๊อปเอาเสื้อมาคืนพี่โดค่ะ พอดีว่าเมื่อคืนพี่โดลืมทิ้งไว้
ไม่มีปัญญาหาผัวเองหรือไงถึงได้มาอ่อยผัวชาวบ้านแบบเนี้ย
พี่โดถอดสิคะ ขอโทษนะคะ พอดีว่าเห็นป้ายรับสมัครพนักงานยังรับอยู่ไหมคะ
รับครับ ว่าแต่ น้องเริ่มงานได้พรุ่งนี้เลยไหม
ได้เลยค่ะ พร้อมมากเลยค่ะ
งั้น พรุ่งนี้ก็มาเริ่มงานได้เลยนะครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะพี่โด
สวัสดีจ้ะ อันนี้ป๊อปนะที่โดบอกว่าจะมาเริ่มงานวันนี้วันแรก
ค่ะ
ป๊อป นี่เอฟ เป็นแฟนของพี่เอง
สวัสดีค่ะพี่เอฟ ยังไงป๊อปฝากเนื้อ ฝากตัวด้วยนะคะ
ว่าแต่ป๊อปทำอาหารเป็นไหมจ๊ะ
ทำเป็นค่ะ แต่ว่าทำไม่ค่อยเก่ง
เอฟ งั้นโดฝากสอนงานป๊อปหน่อยนะ
ได้สิร้านเราเนี่ยมีเมนูเด็ดๆหลายเมนูเลยนะ
เมนูเด็ดนี้มีอะไรบ้างเหรอคะ
ก็มีเมนู ยำปลาสลิด ผัดพริกแกงสตอ แล้วก็ต้มแซ่บหมูเด้งจ้ะ
ดีจังเลยนะคะ เมนูเนี่ยมีแต่น่ากินน่ากินนะคะ ว่าแต่พี่โดชอบเมนูไหนที่สุดล่ะคะ เผื่อวันไหนพี่เอฟไม่อยู่เนี่ย ป๊อปจะได้ทำให้พี่โดกินแทน
พี่ก็ กินได้หมดอ่ะจ้ะ
ป๊อปจ๊ะ ป๊อป พอทำได้ไหมจ๊ะ
ทำได้ค่ะ
งั้นก็เดี๋ยวตักใส่ถ้วยไปให้ดูได้เลยนะ
ได้ค่ะ พี่โดคะ ลองชิมให้ป๊อปหน่อยได้ไหมคะว่าป๊อปทำอร่อยหรือเปล่า
เออ
ป๊อปป้อนค่ะ
หืม ใช้ได้เลยนะเนี่ย
ถ้าพี่โดเนี่ยอยากกินอะไรเป็นพิเศษ พี่โดบอกป๊อปได้เลยนะคะ เดี๋ยวป๊อปทำให้พี่โดกินเองค่ะ เดี๋ยวไปเอาน้ำให้ค่ะ น้ำค่ะพี่โด โอ๊ย
เออ
เปียกหมดเลยค่ะพี่โดไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวป๊อปเช็ดให้ค่ะ
เออ เออไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพี่เช็ดเอง
พี่โดคะ พี่โดถอดสิคะ เดี๋ยวป๊อปซักให้ค่ะ
ถ้าพี่ถอดแล้ว พี่จะใส่อะไรล่ะจ๊ะน้องป๊อป
จริงด้วยค่ะ นี่ป๊อปลืมไปเลยค่ะ งั้น ป๊อปขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
ครับ
อุ๊ย มะม่วงน่ากินจังเลยค่ะพี่เอฟ
ก็กินสิ
งั้นป๊อปขอลองชิมหน่อยนะคะ หืม มะม่วงอะไรอะคะ อร่อยจังเลย
มะม่วงแรด แต่ไม่ได้แรดธรรมดานะ แรดเงียบ
พี่เอฟพี่โดคะ เดี๋ยวป๊อปขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ แต่ถ้ามีอะไรให้ป๊อปช่วยเนี่ย สามารถโทรหาป๊อปได้ 24 ชั่วโมง ป๊อปจะรีบมาหาเลยค่ะ
เอฟ เดี๋ยวโดขอตัวไปข้างนอกแป๊บนึงนะ พี่ออกมาแล้วนะ เจอกันที่ร้านนะ
ทำไมโดไปนานจังอะ เอ้า ทำไมโทรไม่ติดเนี่ย
มาแล้วจ้ะ
ไปไหนมา ทำไมเอฟติดต่อโดไม่ได้เลยอะ
โดขอโทษนะเอฟพอดีว่าโดติดธุระอยู่อะแล้วก็มือถือแบตหมดด้วย
แล้วกินอะไรมาหรือยัง เอฟเก็บผัดพริกแกงสตอให้อยู่ในครัว ของโปรดโดที่โดชอบกินไม่ใช่หรอ งั้นเอฟขอตัวไปอาบน้ำก่อนแล้วกันนะ
พี่เอฟคะ
ว่าไงป๊อป
ป๊อปเอาเสื้อมาคืนพี่โดค่ะ พอดีว่าเมื่อคืนพี่โดลืมทิ้งไว้
นี่มันเสื้อโดที่ฉันซื้อให้เป็นของขวัญนี่ ทำแบบนี้หมายความว่าไง อยากจะลองดีใช่ไหม ได้ เดี๋ยวฉันจัดให้ หน้าด้านๆแบบเนี้ย ก็ต้องสั่งสอนหน่อย หน้าด้าน ไม่มีปัญญาหาผัวเองหรือไง ถึงได้มาอ่อยผัวชาวบ้านแบบเนี้ย เลิกทำหน้าใส่ซื่อสักที เห็นแล้วมันทุเรศ
เกิดอะไรขึ้นอะ
ก็ตอบสั่งสอนมันอยู่นี่ไง
แล้วทำไมถึงต้องขั้นลงไม้ลงมือกันด้วยเนี่ย
เอฟกำลังสั่งสอนคนที่ชอบอ่อยผัวชาวบ้านอยู่นะโด
เอ็งกำลังเข้าใจอะไรผิดแล้วแหละ
ไม่ผิดหรอกโด ก็เมื่อคืนโดไปลืมเสื้อไว้ที่ห้องมันน่ะ จะให้เอฟคิดยังไง ถ้าห่วงกันมากอ่ะ ก็ไปอยู่ด้วยกันเลย
เอฟ เอฟ
พี่โด พี่โดคะ พี่โดไม่ต้องตามพี่เอฟไปหรอกคะ ไม่มีประโยชน์หรอก พี่เอฟคะ
นี่ยังจะมาเยาะเย้ยฉันอีกเหรอ
ป๊อปแค่จะมาบอกว่า ป๊อปชอบพี่โดจริงค่ะ แล้วเมื่อคืนพี่โดก็นัดป๊อปมาเจอ แต่ไม่ได้เป็นอย่างที่พี่เอฟคิดค่ะ
ป๊อป ป๊อปรู้ใช่ไหมว่าพี่ไม่ได้คิดอะไรกับป๊อป
ค่ะ
และอีกอย่างพี่ก็ไม่อยากให้เอฟต้องมาระแวงพี่แล้วก็มันต้องคิดมากเรื่องแบบนี้อีก พี่ก็เลยตัดสินใจว่าจะให้ป๊อปไปทำงานกับน้องสาวพี่
สวัสดีค่ะพี่โด นี่คงจะเป็นพี่ป๊อปใช่ไหมคะ
ฝนเดี๋ยวพี่ฝาก ให้ป๊อปไปทำงานด้วยนะ
ค่ะ อันนี้เสื้อที่พี่โดฝากซ่อมได้แล้วค่ะ
เฮ้ย แบตหมดแล้วเนี่ย เอฟติดต่อไม่ได้แน่เลยเอองั้นเดี๋ยวพี่ขอตัวไปก่อนนะ
ค่ะค่ะ เดี๋ยวค่ะพี่โด พี่โดลืมเสื้อค่ะ เอ้า เดี๋ยวยังไงฝนฝากพี่ป๊อปเอาเสื้อไปคืนพี่โดที่ร้านทีได้ไหมคะ
อ๋อได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เรื่องทั้งหมดก็เป็นแบบนี้ละค่ะ แล้วที่ป๊อปมาวันนี้ ป๊อปแค่จะมาลาออกค่ะ
ป๊อป ยังไงฉันต้องขอโทษเธอด้วยนะ ที่ฉันไม่ได้ฟังเหตุผลใครเลยอะ
ป๊อปต่างหากค่ะที่ต้องขอโทษ ถ้าป๊อปเป็นพี่เอฟ ป๊อปก็ต้องทำแบบที่พี่เอฟทำเนี่ยแหละค่ะ พี่โดเขารักพี่เอฟมากนะคะ เขานึกถึงความรู้สึกพี่เอฟมาโดยตลอด ยังไงป๊อปขอตัวนะคะ
โด เอฟขอโทษนะที่ เอฟเข้าใจโดผิดแล้วก็ ไม่ได้ฟังโดอธิบายเลยอะ
โดต่างหากที่ต้องขอโทษเอฟอะที่ทำให้เรื่องทั้งหมดมันวุ่นวายขนาดนี้ แค่เอฟเข้าใจโดอะโดก็ดีใจแล้วนะ ต่อไปนี้ เราสองคนต้องฟังเหตุผลซึ่งกันและกันให้มากกว่านี้เนาะ โดรักเอฟนะ